สวัสดีครับแฟนทุกคนนะครับผมจะเกิดเป็นประจำทุกวันนะครับกับเจ๊ดำอัพข่าวจะมาอัปเดตข่าวคราวในการลูกหนังโลกนะสั้นๆกระชับฉับไวได้ใจความรู้เรื่องกันไปเลยในหนึ่งคลิปตรงนี้ก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์ติดตามเราไว้ toonunited featuring กับเจ๊ดำทุกวันและฝากและแอบไปด้วย @toonunited V1 นั่นเองนะครับเอาวันนี้เป็นเรื่องราวการเลิกเล่นทีมชาติแล้วเรียบร้อยของเซร์คิโอ รามอสนะเซนเตอร์แบ็กทีมชาติสเปนของปารีสแซงต์แชร์กแมงในวัย 36 ขวบนะรับใช้ทีมชาติสเปนมายาวนาน 17 ปีแล้วเป็นผู้เล่นที่ทำสถิติลงเล่นให้กับทีมชาติสเปนหรือทัพกระทิงดุมากที่สุดตลอดกาลนั่นคือ 180 นัดยิงได้ 23 ประตู แล้วก็คว้าแชมป์ยุโรป 2 สมัยนะ 2008 กับ 2012 รวมไปถึงฟุตบอลโลกอีก 1 สมัยในปี 2010 นั่นเองนะ โดยอดีตตำนานของมาดริดเนี่ยออกมาประกาศผ่านทางโซเชียลของตัวเองเรียบร้อยนะว่าเขาจะประกาศเลิกเล่นทีมชาติสเปนจะไม่ลงเล่นอีกต่อไปเพราะได้รับคำยืนยันจากหลุยส์เดลาฟูเอนเต้กุนซือคนใหม่ของทีมชาติสเปนว่าไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งในแผนการนำทีมอีกต่อไปนะ โดยรามอสบอกแบบนี้ว่าถึงเวลาแล้วที่ผมต้องกล่าวคำลาทีมชาติสเปนนะเมื่อเช้าผมได้รับโทรศัพท์จากโค้ชเนี่ยก็โทรมาบอกผมแล้วว่าผมไม่อยู่ในแผนการทำทีมของเขาไม่ว่าผลงานผมจะดีแค่ไหนหรือจะทำอะไรก็ตามนะมันหนักอึ้งมากนะกับสิ่งนี้นะมันค้างคาอยู่ในใจมันถึงสุดทางที่ผมหวังว่าอยากจะเล่นต่อไปให้มันหอมหวานกว่านี้แต่นั่นแหละความสำเร็จที่ผ่านมาเราก็ได้รับมันแล้วจากทีมชาติสเปนเพราะนั้นผมทำเต็มที่มาโดยตลอดนะอายุเป็นเพียงตัวเลขนี่ไม่ใช่ข้ออ้างเลยไม่ใช่สิ่งที่จะมาวัดประสิทธิภาพของผมเลยผมรู้สึกอิจฉานักเตะอย่างโมดริชอย่างเมสซี่อย่างเอ็มบัปเป้นะที่ได้เล่นทีมชาติต่อไปน่าเสียดายที่ไม่เป็นแบบนั้นกับตัวผมเพราะฟุตบอลไม่เคยยุติธรรมอยู่แล้วนะฟุตบอลไม่ใช่เป็นแค่ฟุตบอลนั่นคือสิ่งที่ผมต้องยอมรับแม้จะเศร้าแต่ว่าก็ต้องเชิดหน้าแล้วเดินต่อไปนั่นเองก็ประกาศอำลาทีมชาติเรียบร้อยนะส่วนกับเปเชเนี่ยนะก็ยังต้องลงเล่นต่อไปแต่ประเด็นคือจะหมดสัญญาในช่วงจบฤดูกาลนี้เช่นเดียวกันก็ต้องรอดูอนาคตของเซนเตอร์แบ็กวัย 36 ปีรายนี้ว่าจะไปอยู่ตรงไหนต่อในช่วงจบฤดูกาลนี้นั่นเองนะอ้าว bye bye ทีมชาติสเปนแล้วก็ต้องลุ้นสัญญาใหม่กับเปเชด้วยสำหรับเซร์คิโอ รามอสนั่นเองนะจ๊ะอ้าวแฟนๆคิดเห็นยังไงกับการเลิกเล่นทีมชาติของรามอสก็คอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนกันได้นะจ๊ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ติดตามพวกเราได้ทุกช่องทาง toon united featuring กับเจ๊ดำทุกวันนะพรุ่งนี้มาอัพข่าวกันใหม่วันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ